หลังจากที่ผมเนี่ยสามารถโค่นล้มปีศาจจากกันโดไปได้แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้ไข่ของจากกันโดมา
ไข่เราอย่าเอาไปได้ไหมอนุช
ฉันหมายถึงไข่ที่แกเบ่งออกมาน่ะจากกันโดจูเนียร์เจ้าตัวนี้จะเกิดจากไข่ของเทพแห่งการทำลายล้างเทพปีศาจจากกันโดนี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นั้นจะแข็งแกร่งกับตัวสีขาวตี surge 100% แล้วก็จะไม่โดน surge ไม่โดนสาบแล้วก็โจมตีเป็น area แต่ว่าพอเป็นร่างสองปุ๊บสี่ตีน6มือบูชาแมวใช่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 ผมหมายถึงไอ้ตัวนี้แหละ ความกล้าศักดิ์สิทธิ์สำหรับด่านนี้จะเจอหมูป่าเทวดาแล้วก็หมูป่าสีดำซึ่ง2ตัวนี้เถื่อนมากจัดเซตมาแบบเพื่อ knockback เว้ยเพราะว่ามัน damage เยอะแล้วก็มันถึกด้วยจะพยายามแบบไม่รีบดันเว้ย Sniper Cat ปะบ้านกระแตก แคสลี่มา ไม่ไหวซะมั้งถ้าไปแบบเนี้ยตัวอะไรต่อดีวะ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้เปิดโล่ไปหนึ่งทีแคสลี่ได้ knockback หรือเปล่าโอ้โหแล้ว knockback ไม่ได้หรือยังไงเทนงูเร็วๆโอ้แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย oh my god โอ้ แคสลี่ปล่อยไม่ทันเว้ยเปิดโล่ไปหนึ่งทีเร็วๆครับดีมากครับเจ๊อย่างนั้นแหละแล้วก็ตามไปด้วยจูเวน แล้วก็แมวกระป๋องป่ะ จะได้หรือเปล่าถ้าเจ๊ผมยืนรับตีนไหวก็น่าจะชนะ มีแมวกระป๋องอยู่เพื่อ knockback เว้ย เจ๊ผมน่าจะเป็น the แบกอะรอบเนี้ย เอาได้อยู่เมื่อกี้หมูป่าโดน knockback ไปแล้วทีมผมก็สามารถยืนรับตีนได้อยู่กับผมจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยนะปล่อยแคสลี่มาได้เกือบแตกแล้วไม่ล่ะดีนะที่โลกใบนี้มีเจ๊อยู่โลกใบนี้เลยสวยงามและสงบสุขซากุระตายไปแล้วอุ้ย oh my god oh my god oh my god ตอนนี้มีเงินอยู่ 2,000 กว่าใจเย็นๆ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 แมวกระป๋องไป ไม่ไหวหรอวะทำไมวันเนี้ย sniper 900ไอ้หมูป่าเถื่อนยังวะเอาตัวแบบราคาถูกมาเน้นรับตีแล้วก็ให้ตัวอื่นเนี่ยจ่าย damage ไปเว้ยรอบนี้ปล่อยแคสลี่กับเจมาได้2ตัวน่าจะชนะละมั้ง มีเจคอย slow อยู่น่าจะได้แหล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 ะเน้นปล่อยตัวราคาถูกไปก่อนเว้ยซากุระมาเลยซากุระนี่ราคาถูกยังไงวะเนี่ย ยังได้อยู่ โอเคตัวที่ knockback เทวดาก็จะเป็นเทนงูแล้วก็แมวกายกรรม โอ้ยปวดหัววะ เฮ้ยเล่นสายลด damage แล้วกันได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ถ้าปล่อยแคสลี่ได้อีกตัวหนึ่งน่าจะโอเคหรือเปล่านะเฮ้ยนี่มันโดนลด damage จริงหรือเปล่าวะเนี่ยแคสลี่มาเลยไปเร็วแม่หมอครับดีมาก knockback มันไปอย่างนั้นแหละแคสลี่ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ damage มันไม่มีเว้ยถ้า damage มันไม่มีมันก็ทำให้แมวผมเนี่ยตายยากขึ้นเว้ยรอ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 ปล่อยซากุระมาได้แล้วได้อยู่ยังได้อยู่ surge เข้าไปสิวะบ้านกู โอ้ยปวดหัวว่ะ รอบนี้ใส่ชินเกนมาเว้ยมาดูกันว่า damage ของชินเกนเนี่ยจะทำให้ผมชนะได้หรือเปล่าจะได้ตีไหมนะ ได้ตีอยู่โอเคสวย โอ้ชินเกนกู ตายเร็วมาก เอ้ยทำไมหมูป่ามันเถื่อนขนาดนี้วะ อะไรวะเนี่ย knockback ก็แล้วก็ไม่รอดเปิด max เปิด sniper Cyber Cat ตัวแรกตามไปด้วยแมวเหล็ก ไอ้ จังไรว้าว30กระป๋องจัดมาโอเคพร้อมลุย แคสซี่มาแมวเหล็กปะ น่าจะไหวอยู่ ถ้าไม่ไหวกูต้องลบเกมนี้ทิ้งแล้วแหละ ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่แมวเหล็กปะแม่งโคตรถึกอะคือด่านเนี้ยมันน่าจะได้ buff มาเยอะอะเรียบร้อยเคลียร์หมูป่าสีดำไปได้เว้ย คือเอาง่ายๆแค่หมากัดอะยังเจ็บอะเปิดโล่ไป ได้อยู่เว้ย เสียหายไปเยอะเหลือเกินทั้งแม็กทั้ง sniper เรียบร้อยชนะสักทีทำหัวร้อนตั้งแต่ช่วงแรกเลยจริงๆนะเกิดว่าแบบค่อยๆเล่นอะน่าจะชนะแต่ไม่รู้ทำไมผมหัวร้อนได้มา300,000โอเมนของบอดแบนสำหรับด่านนี้นั้นจะเจอกับปีศาจหัว floating และก็จะเจอกับกบอบที่จะ slow ผม แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเว้ยพี่แมวรถเข็นซึ่งจะไม่โดน slow แล้วก็เจมิตามะผมก็จะไม่โดน slow นีโอไปหนึ่งทีมันจะได้ติดโล่แล้วก็ไปเลยแมวกระดองนะเมื่อไรผมจะได้ปล่อยจากกันโดวะเนี่ยเริ่มลุยได้เลยแล้วตอนนี้ผมก็สามารถปล่อยเจมิตามะสีขาวมาได้แล้วเว้ย แล้วโคอาล่าตบ wave ก็มาแต่ว่าไม่น่าจะใช่ปัญหา เพราะว่าส่วนใหญ่แมวของผมนั้นมันก็ไม่โดน wave อยู่แล้วนะเป็นไงเล่า จะมีแค่แบบแมวกระจอกกระจอกที่จะโดน wave อยู่นีโอไปหนึ่งทีรอปล่อยเทพมารจากกันโดด่านนี้น่าจะชนะอย่างไม่ยากเย็นราคา 4,200 เร็วๆสิเทพมารจากกันโดเรียบร้อยนะปล่อยเทพมารจากกันโดได้แล้วแมวกระดองไปพุ่งไปหนึ่งที ไปรับ damage ให้แข็งๆไป Super Cat ปะไป stop wave จะไม่ไหวหรอวะเนี่ยเอ้าเฮ้ย โล่แตกเฉยทำไมวะเฮ้ยเดี๋ยว ตัว stop wave แตกเมื่อกี้ แม่งเอ้ย เมื่อกี้มีเสียวเลย แคสลี่ป่ะเรียบร้อยนะสามารถเคลียร์โคอาล่าแดงไปได้เหลือแค่กบกระจอกกระจอกงอกเงยที่ไม่สามารถ slow ผมได้หรือเปล่าวะตัวอื่นน่าจะโดน slow น่าจะเป็นอันเนี้ยฮานิวะแคท เพราะว่าฮานิวะแคทนั้น ไม่มีการป้องกัน slow นะตัวไหนที่โดนกบอบ slow เนี่ยบอกเลยโดน slow เป็นชาติอะต้องเอาตัวที่แบบไม่โดน slow มาเว้ยจะได้แบบจ่าย damage ให้มันเราเทพมารจากกันโดผมนี่ตายไปแล้วเหรอนี่แกเป็นถึงหัวหน้าปีศาจเลยนะทำไมตายง่ายจังสู้กบก็ยังไม่ชนะบ้าบ้าบ้านะทรงอย่างนี้แล้วใครเขาจะให้แกเป็นบอสว่าจากกันโดพบวัสดุกระดูกอสูรกายหนึ่งเคลียร์เรียบร้อยความเจ็บปวดในป่าสองเป็นด่านเบฮิมอสนะโอเคตอนนี้ผมมีทีมเบฮิมอสแล้วเว้ยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เทพมารจากกันโดไปหน่อยแล้วกันอุตส่าห์เปิดคลิปด้วยเขาถ้าไม่ใช้เขาเดี๋ยวมันก็แบบแปลกๆไปชื่อด่านคือปลายลิ้นอสูรกายอี นุดอะไรมาอีเราทำไมนุดแมวรถไฟพุ่งไปเลย เจออุ๋งอุ๋งหรอโอเคน่าจะได้อยู่ จากกันโดไม่ต้องปล่อยเลยกูใส่มาทำไมวะเนี่ย ปล่อยเจ๊มาตัวแรกเถอะจะได้มา slow โดโดน่าจะโดนเจ slow อยู่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าโดนเจ slow ไหมนะ เอาแหละปล่อยเทพอสูรจากกันโดมาได้เลยพี่แมวหัวล้านปะแมวรถไฟปะบ้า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 นะทำไมด่านนี้มันกระจอกจังวะเนี่ย เจอทีมเบฮิมอสผมเข้าไปปลายลิ้นอสูรกายแม่งโคตรกระจอกไปเลยบาล็อกตัวเล็กไปเลยเมื่อเทียบกับแมวเป็ด
นุชคือว่าขอส่วนบุญหน่อยอ้าวแล้วนั่นมันอะไรวะนุช
นั่นสินะนั่นมันคือตัวนิ่มหรือเปล่าตัวนิ่มมาคุโอเคไปเลยบาล็อก ช็อกแน่ๆจังหวะนี้ลูงี้น่าจะใส่เจลิลินมาสักตัวหนึ่งได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเจครับเอาเร็วครับเจ แมวเป็ดเอาแล้วเป็นไงเล่าทุบไปไม่ตายบ้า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 นะแมวรถไฟพุ่งไปแมวรถไฟอยู่ไหนวะมองไม่ทันรถไฟนี่มันช่างไหลเร็วแรงรัวเหลือเกินอย่าบอกนะว่าผมจะแพ้อีกแล้วไม่นะปล่อยแคสลี่มาก่อน โอเคแคสลี่ knockback สิวะแคสลี่ โอ้ยแพ้เลยกูปล่อยเจลิลินมาก่อนเลยจะได้ cooldown เสร็จไวๆ เพราะว่าเจลิลินตัวเดียวไม่สามารถเอาชนะตัวอาคุได้ปล่อยซาโตรุมาบอกเลยว่าจังหวะนี้พร้อมลุยเป่าตุงไปหนึ่งทีแมวรถไฟมาเป่าตุงอีกหนึ่งทีโอเคมาละ นีโอปะ น่าจะไหวอยู่โล่แตกเรียบร้อยครับผมตอนนี้ทีมแมวฝั่งผมเนี่ยดันไปสูงเว้ย ถ้าเกิดว่าเอาฮานิวะแคทมาเนี่ยบอกเลยว่าแบบมันจะเดินไปรับตีนไม่ทันเพราะว่าฮานิวะแคทเดินช้ามากแต่ด้วยความที่แบบมันเดินช้าเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละจุดเนี่ยมีตัวรับตีนให้อย่างแน่นอนนะแล้วเป็นไงล่ะทีมมาคุผมปลายลิ้นอสูรกายอ๋อชื่อมันบอกอยู่นะปลายลิ้นก็คือแบบไอ้ตัวลิ้นยาวไงอสูรกายก็คืออาคุ เรียบร้อยเคลียร์ได้แล้วป่าลับแห่งกาปราเขตป่าฝน ก๊อปปี้ทีมเดิมก่อนเจอตัวสีแดงมาก่อนก็ปล่อยแคนแคนแล้วก็แมวรถไฟพุ่งไปหาตังไว้แคนแคนเอาเร็วตบสิแคนแคนตบเอาตังมา เกือบแตกแล้วไหมล่ะนีโอไปหนึ่งที เจอโดโดแดงว่ะ โดโดแดงมากระหานเจลิลินไว้ก่อนเลยแคสลี่ป่ะ แมวกระดองป่ะ เจออาคุจริงด้วยกะแล้วเชียว ดีนะที่แบบใส่เจลิลินมาเอ๊ะเดี๋ยวนะเพนกวินเหมือนว่ามันจะไม่มีโล่นะ เพนกวินก็เป็นแค่แบบอาคุกากากยิงนีโอไปหนึ่งทีบ้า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 นะไปว่ามัน แต่ว่าสล็อตน่าจะมีโล่อยู่ไปเร็วแมวกระดองพุ่งไปรับตีนแล้วก็ไปเลยแมวรถไฟสำหรับทีมผมเนี่ยจะมีตัวพุ่งอยู่3ตัวคือแมวกระดองแมวหัวล้านแล้วก็แมวรถไฟเว้ย ได้ยินเสียงโล่แตกไอ้เจ้าสล็อตกระจอก แกจะต้องตายลงที่ตรงนี้โอเคได้ตบบ้าแล้วและเรียบร้อยนะบ้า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 จริงทีมเบฮิมอสอาคุผมนี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินศิลาบอใบไม้สีม่วง2แกลเลอรี่พิสดารอาชญากรรมของคิวบิส เอาทีมเดิมไปแล้วกันต้องไปจัดเซตแบบครอบคลุมมาอีกแล้วเนี่ย เอ้ยแต่ว่าได้อยู่นะเนี่ย ฮานิวะแคทถือกับสีขาวฮัลโหลเดี๋ยว มาเยอะเกินต้องเป็นแคสลี่เว้ยศัตรูกระจอกกระจอกเนี่ยจะได้โดนเซิร์กถึงแม้ว่าจะไม่ knockback ไม่เป็นไรโดนเซิร์กเข้าไปสิ นีโอไปหนึ่งทีแล้วก็ปล่อยแมวเป็ดปะ แมวกระดองพุ่งมาคือทับหน้าผมเดินไปไกลแล้วอะโอ้โหอะไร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  อะไรวะเนี่ยโอ้ยนกโคตรเกรียน ให้ทุกคนดูที่เลือดป้อมอะเลือดป้อมมันแค่ 70,000 เท่านั้นคือด่านเนี้ยมันจะปล่อยนกมาเถื่อนมากซึ่งนกเนี่ยแค่สะกิดป้อมมันนิดเดียวนกจะระเบิดมาทันทีดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะชนะด่านนี้จะต้องอาศัยตัวที่แบบตบทีเดียวแล้วป้อมแตกเลยนั่นก็คือบาฮามุตแล้วก็บาล็อก2ตัวเนี้ยตบทีเดียวป้อมแตกได้อยู่ ปั๊บนีโอบาเรียบร้อยจบชนะเลยการแก้แค้นของราชาวาวาสำหรับด่านนี้มันจะมีเงื่อนไขคือใช้ได้แค่ตัว normal uber แล้วก็ตัว legend เว้ยเป็นด่านที่ผมติดไว้อีกเช่นกันนะเพราะว่าแมว normal ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะกากเลยมันต้องเอา combo สู้ซึ่งผมจะเอา combo พลังโจมตีนี่ตัวนี้มาเลยมีบาล็อกด้วยแล้วก็ combo พลังป้องกันซึ่งจะเอาเป็นซากุระละกันขอดูก่อนว่าจะไหวไม่ไหวนะถ้าไม่ไหวก็ต้องยอมแพ้ด่านนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจะอัปเกรดแมว normal ให้เยอะๆอ้าวทรงนี้บอกเลยมีแตกพี่แมวข้างรักปะ นีโอไปหนึ่งทีอาจจะไม่ไหวจริงๆว่ะคิงวาวาเหมือนว่าจะตีไม่แรงนะแต่ว่าตีที ตี3ทีอ่ะเฮ้ยมีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ ลุ้นหรือเปล่านะ ลุ้นใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลุ้นบ้าอะไรวะยังไปไม่ถึงคิงวาวาเลย มาบาล็อกมาแล้วบาล็อกจะได้ตบหรือเปล่าโอ้โห เลือดบอลลดไป 2% เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม